สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AB Auto Review แหล่งรวมรีวิวรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก หากคุณกำลังมองหาข้อมูลรถรุ่นล่าสุด รถที่ใช่สำหรับคุณหรืออยากอัปเดตเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นที่นี่คือคำตอบของคุณและวันนี้เราขอพาทุกท่านไปพบกับมอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาดกลางที่หลายคนรอคอยกับ Honda CBR ห้าสิบ อาร์ ปี สองพันยี่สิบหก CBR ห้าสิบ อาร์ ใหม่ล่าสุดจาก Honda ในปี สองพันยี่สิบหก นี้มาพร้อมกับการออกแบบที่ดูโฉบเฉี่ยว สปอร์ตเต็มขั้นและทันสมัยมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเส้นสายของแฟริงด้านหน้า การตกแต่งด้วยไฟหน้า แอล อี ดี แบบใหม่ที่ดูดุดันกว่าเดิมรวมถึงการใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากยิ่งกว่าเดิม ตัวรถถูกออกแบบมาเพื่อการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งกลุ่มวัยรุ่นหรือผู้ขับขี่ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาดกลางที่ขี่ง่ายแต่ให้ฟีลลิ่งแบบรถใหญ่ ในส่วนของเครื่องยนต์ Honda CBR ห้าสิบ อาร์ ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์แบบ สอง สูบเรียงขนาด สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซี ซี ดี โอ เอช ซี แปด วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ สี่สิบเจ็ด แรงม้าที่ แปดพันหกร้อย รอบ นาทีและแรงบิดสูงสุดที่ สี่สิบสาม นิวตันเมตรที่ หกพันห้าร้อย รอบ นาทีจับคู่กับเกียร์ หก สปีดพร้อมระบบ slipper clutch ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นยิ่งขึ้น ป้องกันอาการล้อหลังล็อกเมื่อเปลี่ยนเกียร์ลงแรงๆ ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่โดยเฉพาะช่วงเข้าโค้งหรือลงเกียร์ในความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบกันสะเทือนหน้าหลังที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ด้านหน้าใช้โช้คแบบ upside down ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร จากโช้คแบบ เอส เอฟ เอฟ บี พี ที่ให้การตอบสนองที่ดีขึ้นและลดแรงสะเทือนได้ดีเยี่ยม ส่วนด้านหลังใช้โช้คเดี่ยวที่สามารถปรับระดับความแข็งอ่อนได้หลายระดับ ทำให้การควบคุมรถทำได้ง่ายขึ้นและมั่นคงในทุกสภาพถนน ระบบเบรกของ CBR ห้าสิบ อาร์ ก็ได้รับการอัปเกรดโดยด้านหน้าใช้ดิสเบรกคู่ขนาด สองร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์แบบ Radial Mount ซึ่งช่วยให้การเบรกมั่นใจมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านหลังเป็นดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมระบบ เอ บี เอส หน้าหลังที่ทำงานอย่างแม่นยำช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้ในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือตอนพื้นถนนลื่น เรื่องของระบบไฟและเทคโนโลยีต่างๆ CBR ห้าสิบ อาร์ ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการติดตั้งไฟหน้าและไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี รวมถึงไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ดูทันสมัยและช่วยเพิ่มความปลอดภัย โดยเฉพาะในการขับขี่เวลากลางคืน หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ ที เอฟ ที สีเต็มรูปแบบที่สามารถแสดงข้อมูลต่างๆได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันเกียร์ที่ใช้งานโหมดการขับขี่หรือแม้แต่ระบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธที่ให้คุณสามารถดูสายเรียกเข้า ฟังเพลงหรือดูข้อความได้อย่างปลอดภัยผ่านแฮนด์รถ ในด้านของดีไซน์โดยรวมตัวรถยังคงเอกลักษณ์ความเป็น ซี บี อาร์ เอาไว้ได้อย่างครบถ้วนมีความเฉียบคมทั้งในด้านรูปทรงและการวางอุปกรณ์ทุกจุด บังลมหน้าถูกออกแบบมาให้ลู่ลมได้ดีขึ้น ช่วยลดแรงต้านอากาศเมื่อวิ่งในความเร็วสูง ถังน้ำมันขนาด สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ลิตรออกแบบมาให้รับกับสรีระผู้ขับขี่ได้อย่างลงตัว นั่งสบายควบคุมง่ายไม่ว่าจะเป็นผู้ขี่มือใหม่หรือผู้ที่เคยขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อนแล้ว Honda ยังใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยและความสะดวกสบายในการใช้งานทุกวัน โดยเฉพาะเบาะนั่งที่ออกแบบใหม่ให้กระชับและไม่เมื่อยล้าในการขับขี่ระยะทางไกล ความสูงเบาะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งทำให้เข้าถึงได้ง่ายสำหรับผู้ขี่ทุกระดับความสูง น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัม ทำให้การพลิกเลี้ยวทำได้ง่ายและขี่ได้อย่างคล่องตัวในเมือง ในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน Honda CBR ห้าศูนย์ศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบหก ทำได้ดีมากเช่นเดิมโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรแล้วแต่สไตล์การขับขี่ถือว่าประหยัดพอสมควรสำหรับรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตที่มีความแรงในระดับนี้ นอกจากนี้ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานยูโร ห้า และเมื่อพูดถึงเรื่องราคา CBR ห้าศูนย์ศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบหก จาก Honda จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ตรงนี้ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละศูนย์และออปชั่นที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ดีไซน์ที่ล้ำสมัยสมรรถนะที่ตอบสนองได้ดี และความเชื่อมั่นในแบรนด์ Honda ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาดกลางที่ขี่ง่ายแต่ได้อารมณ์แบบรถแข่ง มีดีไซน์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีครบครันและราคาจับต้องได้ Honda CBR ห้าศูนย์ศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์อย่างมาก ทั้งขับในเมืองหรือออกทริปไกลๆ ก็ให้ความสนุกสนานและมั่นใจในทุกการเดินทาง ขอฝาก Honda CBR ห้าศูนย์ศูนย์ อาร์ สองพันยี่สิบหก ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจรถสปอร์ตในพิกัดนี้ด้วยนะครับ ใครที่เคยมีประสบการณ์กับ CBR รุ่นก่อน หรือมีคำถามเกี่ยวกับรุ่นนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ และก่อนจะจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่อง AB Auto Review ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากทั้งในไทยและทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ